ครับ สวัสดีครับ มาพบกับอิแตะ พาซิ่งครับ วันนี้ผมก็มาเยี่ยมชมฝายหนองแวงเนาะครับ ว่าได้ข่าวว่าเพิ่นเปิดที่ระบายน้ำบ่อนใหม่ครับ จุดใหม่ จุดเก่าที่เอาปลาก็จะอยู่ฝั่งพุ้นครับ ฝั่งแมคโครจอดครับ ฝั่งที่เอาปูเอาปลากันช่วงหน้าผายน้ำที่กั้นน้ำมันแตกเนาะครับ นะครับ ในจุดตรงนั้นเลยครับที่แมคโครเฮ็ดงานอยู่ครับ วันนี้เพิ่นมาเปิดจุดใหม่เนาะครับ ระบายน้ำลงห้วย จากฝายแก้มลิงบ้านหนองแวงเนาะครับ ก็เป็นแคมป์คนงานเพิ่นเฮ็ดงาน ที่ระบายน้ำครับ ยังบ่ทันเสร็จ เพิ่นก็ได้เปิดช่องระบายน้ำที่ใหม่ ขอโทษขออภัย เพิ่นก็เลยมาเจาะที่ใหม่ครับ ผมจะพาเข้าไปชมที่เพิ่นเจาะน้ำบ่อนใหม่ ให้มันไหลลงห้วยใหญ่ห้วยทับทัน เอาแมคโครเปิดที่ระบายน้ำช่องใหม่เลยครับ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นฝายแก้มลิงบ้านหนองแวงครับ เป็นฝายแก้มลิงบ้านหนองแวง เดี๋ยวผมจะไปถ่ายด้านหน้าให้เบิ่งเนาะครับ มาเบิ่งตรงที่เพิ่นเอาน้ำลงห้วยก่อนครับ ทางก็จะชันหน่อย หวังว่าคงสิบ่ถล่มใส่เนาะ เจาะเป็นช่องระบายน้ำครับ เจาะเป็นช่องระบายน้ำ ตรงที่หมู่ผมมาเอาถัดมาอีกหน่อยหนึ่งครับ เพิ่นเปิดช่องใหม่ครับ เปิดช่องระบายน้ำที่ใหม่ โอ้ ปลากะโดดอยู่ครับ ปลาขาวมนกระโดดน้ำ ก็มีปลากระโดด โอ้ แต่บ่มีเซียนแหมาครับ บ่มีเซียนแหมา มีปลาขาวมนมาท่อน้ำนี่ครับ กระโดดอยู่ครับ ปลาขาว น้ำก็จะไหลลงห้วยทับทันครับ เพิ่นได้เปิดช่องระบายน้ำใหม่เนาะครับ ก็สิอย่าให้น้ำไปดันบ่อนที่ทำงานเพิ่นครับ เปิด แต่วันนี้ไม่มีเซียนแหครับ แต่มีปลาน้อยโดดอยู่ครับ ปลาขาวมนโดดน้ำอยู่ นี่แหละครับ ฝนลงมาอาจจะได้มาหว่านแหกันอยู่นี่อีกแล้วครับ นี่หมายใหม่เลยแหละครับนี่ เพิ่นเปิดน้ำช่องระบายน้ำใหม่ เป็นจุดหมายใหม่ เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านหน้าผายเนาะครับ ครับ ก็มาถึงด้านหน้าผายแก้มลิงบ้านหนองแวงครับผม นี่ครับช่องที่เพิ่นเปิดระบายน้ำลงห้วย ฝายแก้มลิงกันเนื้อที่ก็หลายเติบอยู่ครับ ใหญ่อยู่ครับ โอ้ ลมอาจสิแฮงแหน่เด้อครับเอ้ย บ่พังลงไปตั๋ว ถ้ายุ่ยลงไปนี่ก็ตกน้ำท่ามเลยครับ ต้องเปิดช่องระบายน้ำถึงจะทำงานก่อสร้างฝายแก้มลิงได้เนาะครับ ครับ ด้านหน้าผายเพิ่น ผายมันก็จะโค้ง โค้งไปโซนอีกล็อกหนึ่งครับนี่ อันนี้ล็อกฝายแก้มลิงอีกล็อกหนึ่ง มันมีสองล็อกครับ นั้นโป๊ะเครื่องสูบน้ำครับ เกยตื้นเลยครับ บ่มีคนมาดูแล เอาปล่อยให้โป๊ะเกยตื้นครับ เป็นเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เติบเด้ครับนะ ตรงนี้จะเป็นที่วางโป๊ะครับ วางโป๊ะสูบน้ำ จะมีสายไฟ หม้อแปลงไฟลงตรงนั้นครับ ฝายแก้มลิง ครับผม กับปูปลาอิหยังก็หลายเติบครับ ในหนองนี่ แต่สงสัยอาจมีพวกไม้พวกหยังหลายนะครับ ก็เลยหว่านแหบ่ได้ หรือรอฝนมาก็บ่ฮู้เด้อครับนี่ พวกเซียนแหก็ได้ ผมก็ได้เลาะมาเบิ่งว่าเขาว่าเขาเปิดระบายน้ำจุดใหม่ ผมก็มาซอมเบิ่งว่าสิได้หว่านแหหว่านหยังบ่ครับ ก็มีจุดหว่านแหอยู่ครับ เปิดช่องระบายน้ำลงห้วยทับทัน ห้วยใหญ่เนาะครับ ตรงที่เพิ่นก่อสร้างผมก็บ่ได้เข้าไปใกล้ดอกครับ เพราะว่ามันต้องขออนุญาตเพิ่นถ่ายนะครับ ว่าเพิ่นทำการก่อสร้างอยู่ ให้เพิ่นสร้างแล้วผมจั่งสิได้มาถ่ายให้ท่านได้ชมกันเนาะครับ ผมก็มาถ่ายตรงที่แค่เขาเปิดระบายน้ำก่อนครับนี่ เปิดระบายน้ำก่อน ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามาติดตามชมช่องอิแตะพาซิ่ง ขอบคุณหลายๆ สำหรับการกดติดตามกดซับสไครบ์ผมเนาะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ เดี๋ยวได้คลิปหว่านแหหมายใหม่จุดนี้ ผมจะมาถ่ายคลิปให้ท่านได้ชมเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ